สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ ตั้งอยู่ที่ สองเก้าแปด ถนนธาราธิบดี ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางสาขาสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ระดับตติยภูมิ รับผิดชอบเด็กและวัยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี บุคลากร เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่น มีแพทย์เฉพาะทาง และทีมสหวิชาชีพ คัดกรอง วินิจฉัย บำบัดรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ ทั้งการกระตุ้นพัฒนาการ ฝึกพูด กิจกรรมบำบัด ให้คำปรึกษาครอบครัว และจิตบำบัด เป็นโรงพยาบาลตติยภูมิ เฉพาะทางจิตเวชเด็กและวัยรุ่น แห่งเดียวในเขตภาคใต้ตอนบน รับส่งต่อจากโรงพยาบาลเครือข่าย เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบน และยังเป็นที่ฝึกอบรมด้านจิตเวชเด็กของคณะพยาบาล จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด